สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้สาวทบค่ะ จากช่องเพนียดพ่อใหญ่อ้วน ต่อนกเขาพ่อใหญ่อ้วนค่ะ ก็จะเอาเพนียดก่อนจะส่งให้ลูกค้านะคะ เอาเพนียดมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ส่งแค่นี้ค่ะ ก็จะมีเถนกวาดลานค่ะ เถนกวาดลานเนี่ย ความยาวจะยาวนะคะ ประมาณเมตรสิบ นะคะ ควรจะยาวแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เป็นเพนียดต่อนกเขา ใหญ่ นะคะ ความยาว เพราะว่านกจะอยู่ไกลๆห่างกันนะคะ บางบางทีนกมันไม่ชอบ ใกล้นกต่อ เราก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเหมือนกันนะคะค่ะ เป็นเถนกวาดลานค่ะ ค่ะ เบาค่ะ ใช้กับไม้เส้าได้ค่ะ แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็น คอนบนค่ะ เนี่ยเขาคอนบน คอนบนช่วงนี้ฮิตค่ะ กำลังฮอตเลยแหละ เป็นเพนียดต่อนกเขาใหญ่ ค่ะ เบาค่ะ สนใจก็อันนี้ได้นะคะ ติดต่อได้ ค่ะ แล้วก็เป็นนกคุ้ม นกใหม่ นกเก่า สวยค่ะ ฝีมือคน แก่ เนี่ยค่ะ หาอาชีพเสริมให้คนแก่ เนี่ยเป็น ทำสวย ค่ะ ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดู ฝีมือ ละเอียดดีมาก นี่ค่ะ อันนี้ตรงที่ให้อาหาร นี่ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เนี่ย เป็นฝีมือละเอียด เป็นลวดนะคะ เป็นลวด เนี่ย ลวดพัดลมเรานี้แหละ ไอเดีย ดูนะคะ ความสวยงาม กรงนกคุ้ม กรงนกคุ้ม สวยค่ะ นี่ค่ะ กรงนกคุ้มด้วย แล้วแต่ลูกค้าชอบ อันนี้จะเป็นคอนบนจ้า คอนบน ดูสวยงามนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ สนใจก็โทรได้ ศูนย์สาม เอ้ย ศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าสี่ ศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วก็มีทุกช่องทางนะคะ ทั้ง TikTok Lazada Shopee YouTube เพจ ค่ะ ถามได้ สอบถามได้นะคะ ค่ะ ราคาถูกย่อมเยาค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ